สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ เป็นประจำเลยนะฮะกับโชว์รูม Admire by Bangorcar Center นะครับ วันนี้ตามที่สัญญากันไว้กับคลิปก่อนเลยนะครับ ว่าจะมารีวิว S รถ เอส ยู วี นะครับ ที่ขายดีที่สุดนะครับ รุ่นหนึ่งเลยก็นี่ครับ เดี๋ยวเชิญพบกับเจ้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ นะครับ ตัวตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ไม่ถึง สามหมื่น ครับ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะฮะแล้วเดี๋ยวผมพามาชมตัว สีรถกันก่อนเลยนะครับ สีรถเนี่ยเป็นสีเทาเนี่ยค่อนข้างจะดูแลรักษาง่ายเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาเจาะลึกกันนะครับ ว่าภายในแล้วก็ออปชันเนี่ยตัวนี้มีอะไรน่าสนใจมั่ง และลูกค้าซื้อไปเนี่ย ได้อะไรที่คุ้มค่าบ้างนะครับสำหรับเจ้า เอส ยู วี ตัวนี้นะครับเอ๊เป็นไงวันนี้วันนี้ต้องบอกเลยว่ามาเร็วนิดนึงนะครับ <laughs> เพราะทุกทีเนี่ยจะ มาประมาณห้าโมงเย็นนะครับ แต่ว่าวันนี้มีเดี๋ยวช่วงเย็นๆเนี่ยจะนัดนัดกับลูกค้าไว้มาชมรถนิดนึงนะครับเราวันนี้เราก็เลยมาช่วง อ่าช่วงเที่ยงนะครับ ก่อนรับประทานอาหารเนี่ยอยากให้เข้ามาดูกันนะครับเอไปเลยนะครับล้อก็ยังอยู่ใน ในอารมณ์ แม็กสิบเจ็ดแต่ว่าเป็น two-tone อยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่า two-tone เนี่ยได้ความนิยมมากใน สองสาม ปีนี้นะครับหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเนี่ยตัวรถตัวท็อปหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์เป็นแบบ two-tone นะครับ นี่เป็นไงครับ ไฟท้ายก็ยังโฉบเฉี่ยวอยู่นะครับผมนี่ก็ยังอยู่ในสวยงามอยู่ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ นะครับ สังเกตง่ายๆเลยที่ตัว ด้านท้ายนะครับ ก็จะแตกต่างแล้ววันนั้นนะครับจำได้ไหมครับที่ผมเคยไลฟ์เนี่ยไปสามคัน สามสาวนะครับ ตอนนี้เหลือหนึ่งสาวแล้วนะครับไอ้สองคันนั้นเนี่ยรอส่งมอบนะฮะต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ไลฟ์ไปเนี่ยลูกค้าเนี่ยให้ความสนใจเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะฮะนี่ผมเลยเอาน้องสุดท้องนะครับ เข้ามาหลังสุดเลยคันนี้มา ไลฟ์ให้ดูกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่ารถเนี่ยเงามากๆแล้วก็ยังฉ่ำมากๆเลยนะฮะคันนี้เรายังไม่ได้เคลือบแก้วนะครับรอคุณลูกค้ามาซื้อแล้วก็จัดการเคลือบแก้วให้นะฮะรถเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีแต่งมาบ้างพอสมควรนะครับแต่งสวยงามก็คือเจ้าตัวนี้ครับป้องกันรอยขีดข่วนนะฮะ นี่เป็นไงครับใครได้ไปก็ดูแลรักษาต่อได้เลยนะครับรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าอยู่ในสภาพการใช้งานแล้วไมล์น้อยมากๆนะฮะเจ้าของเดิมเนี่ยอบอกเลยว่าเป็นเศรษฐีเก่านะครับถามว่าทำไมไมล์ถึงน้อยจังเราการันตีเลยเลขไมล์ อ่าไมล์แท้แน่นอนนะครับเขาอาจจะไปเปลี่ยนเป็นรถที่ อ่าคือไม่ใช่เปลี่ยนนะครับคือมีหลายคันนะครับอยากจะเปลี่ยนเอามาขายเราก็ยินดีซื้อนะครับนี่เดี๋ยวมาดูกระจังหน้ากันนะฮะอย่างที่ผมเคยไลฟ์ไปคลิปที่แล้วเจ้า สองจุดสองจุดสี่ กับ สองจุดแปด เนี่ยจะต่างกันนิดนึงเนี่ยครับกระจังหน้า สองจุดสี่ เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะฮะก็จะเป็นแบบรังผึ้งเนี่ยครับระบายความร้อนได้ดีวิ่งทางไกลเนี่ยต่อเนื่องมากๆเลยนะฮะ นี่โตโยต้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วการออกแบบดีไซน์เนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะถูกใจคนไทยมากๆเลยนะครับแล้วก็ศูนย์บริการเนี่ยก็ต้องบอกเลยเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับนี่เป็นงานเจาะจงไปที่ไฟไฟเนี่ยเป็น แอล อี ดี Bi-Xenon นะฮะต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนี่เป็นไงเป็นไงไปครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับด้านใน เปิดมาก่อนเลยนะครับก็เดี๋ยวนี้เอออ่าโตโยต้าปีใหม่ๆเนี่ยจะแบบ คือเดี๋ยวนี้จะเบาะเนี่ยจะไม่ดำแล้วต้องบอกเลยว่าอ่าจะเป็นแบบว่าคล้ายๆนิดครับรถยุโรป เบาะออกจะไม่สีดำแล้วก็คือจะนำสมัยนิดนึงนะครับในเรื่องของเบาะเนี่ยจะเป็นออกสีน้ำตาลนะครับก็ให้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งนะครับก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็ยังเป็นเบาะไฟฟ้านะครับแต่ว่าตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามีให้เฉพาะผู้โดยสารตอนขับนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงประตูก็ยังดีไซน์ด้วยเป็นหนังสีน้ำตาลเหมือนเดิมนะครับนี่เดี๋ยวมาดู option ที่เราอยากจะ present ให้ดูมั่งนะฮะนี่ก็ยังจะเป็นตัว อ่าล็อกกระจกแล้วก็ปรับปรับปรับกระจกเป็นไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งสาธิตให้ดูนะครับวันนี้มาตอนกลางวันเลยต้องบอกว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างอบอ้าวนิดนึงสำหรับเมษานะครับเอ มาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงนะฮะอ่าเหงื่อค่อนข้างที่จะแตกนิดนึงเลยนะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็ Fortuner เนี่ยหลักๆก็นี่ครับเปิดมาสตาร์ทมาใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับก็มี สามสิบสาม เนี่ยโหอุณหภูมิข้างนอกอะนะครับค่อนข้างเลยนี่พวงมาลัยก็เป็นแบบว่า multifunction นะครับมีนี่ด้วยครับ Paddle Shift นะครับเหมาะสำหรับอาอยากจะเป็นอารมณ์เร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยโอ้ต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยมีทั้งบวกทั้งลบให้นะฮะ รองรับบลูทูธด้วยที่สำคัญนะครับนี่ตัวนี้จอก็เป็นแบบ touch screen นะฮะเดี๋ยวผมลองลองลองเล่นเสียงให้ฟังนิดนึง โอ้โหเพลงเพลงโดนซะด้วยเพลงนี้นะครับคืนคืนนี้เก้าสิบสี่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลดเสียงนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะแข่งกับเสียงผม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องแพนตรงนี้นี่คือครับนี่ก็คืออ่าเป็น ระบบเนี่ยเห็นว่าเยอะๆอย่างเงี้ยต้องบอกเลยว่าใช้งานง่ายนะครับลูกค้าเนี่ย ค่อนข้างที่จะรู้แล้วล่ะผมเชื่อนะว่าลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้แล้วว่าตัวไหนใช้ยังไงตัวไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก่อนก่อนที่เราจะส่งมอบนะครับเราก็จะมีการอธิบายลูกค้าเนี่ยเป็นอย่างดีเลยเพื่อการไปใช้ต่อเนี่ยลูกค้าได้ใช้งานง่ายนะครับหรือว่าใช้ตัวไหนไม่เป็นเนี่ยเรามีบริการหลังการขายนะฮะนี่เดี๋ยวลองเดี๋ยวผมขออนุญาตลงแล้วก็ให้กล้องเนี่ยเขาซูมเบาะนิดนึงนะครับว่าสีน้ำตาลเนี่ยเป็นยังไงที่ผมบอกอะเบาะจะแบบออกเป็นแนวยุโรปรถยุโรปเนี่ยก็ เดี๋ยวนี้สังเกตถ้ารถรุ่นเก่าๆเนี่ยจะปีเก่าๆเนี่ยเบาะเนี่ยจะเป็นสีดำอะนะครับแต่อันเนี้ยโตโยต้าเนี่ยเขาดีไซน์มาเหมือนแบบว่าให้แบบสอดคล้องอะแบบคล้ายๆรถยุโรปโซนแบบอารมณ์แบบยุโรปอะนะครับนี่ก็จะเป็นสีนี้เลยนะฮะหรือว่าไอ้พวกเกียร์หรือว่าอะไรเนี่ยก็ยังอยู่ในตำแหน่งการใช้งานง่ายนะครับค่อนข้างที่จะ ขับต่อเนื่องหรือว่าอาจะเปลี่ยนเกียร์เล่นเป็น Paddle Shift เนี่ยต้องบอกเลยว่า ตอบสนองลูกค้าได้แน่นอนนะฮะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับผมบอกเลยว่าเช่า Fortuner ซื้อไปเนี่ยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่ไม่เฉพาะแต่ครอบครัวเล็กนะครับหรือว่าใครที่ครอบครัวเล็กหรือว่าครอบครัวใหญ่หรือว่าญาติเยอะเนี่ยต้องบอกเลยว่าไปไปคันเดียวครบนะครับช่วยชาติไปอีกแรงหนึ่งประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูนะครับฟิล์มเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับไม่มืดมากแล้วก็ไม่ทึบจนเกินไปนะฮะนี่ก็อย่างที่บอกเลยครับเบาะเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับลูกค้าเก่าเนี่ยดูแลรักษาอย่างดีเลยนะฮะแล้วก็เราเนี่ยก็เอามาบำรุงรักษาต่อแล้วก็ พร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้าไปใช้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะฮะหรือว่าเทศกาลไหนๆก็ได้เหมาะครับ และใครที่ว่ามีลูกเยอะๆมีเด็กเยอะๆเนี่ยตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นหรือว่าเป็นคนที่ทำงานนะฮะก็สามารถเอาโน้ตบุ๊กขึ้นมาเนี่ยเชื่อมต่อได้นะครับนี่ นี่เชื่อมต่อได้เลยนะครับ สามารถทำงานได้ต่อเนื่องนะครับ ใครที่รักงานมากๆ นี่ทำงานเป็นไงครับ นี่ให้ดูกันอีกอีกมุมนึงอะนะฮะ วันนี้มาตอนกลางวันนิดนึงนะครับ อยากให้เพื่อนๆ หรือว่าคุณลูกค้าเก่านะครับ เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาช่วยแชร์กันนะครับ ก็คือตอนนี้นะฮะ เจ้านายผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าใจดีมากๆ ใครที่เป็นลูกค้าเก่าหรือว่ามีเพื่อนอ่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ลูกค้าท่านนั้นน่ะมาซื้อนะครับ เรายินดีให้ค่าแนะนำนะครับ <laughs> ต้องบอกเลยว่าไม่ได้แชร์หรือว่าไลค์กันเปล่าๆ เรามีค่าตอบแทนให้ด้วยนะครับ นี่ ต้องบอกเลยว่าแอร์เพดานเนี่ยมีให้สามตอนเลย นี่เป็นไงฮะ เปิดมาเนี่ยเย็นต้องบอกเลยว่าเย็นทั่วคันแน่ๆนะครับ ไม่ผิดหวังครับ ถ้าสำหรับใครลูกค้าที่กำลังมองหา เอส ยู วี เนี่ยเราผมแนะนำเลยตอนนี้น้องสุดท้องตัว Fortuner สองจุดสี่ นะฮะ นี่เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ นี่ด้านท้ายก็ยังออกแบบด้วย โครเมียมเหมือนเดิมนะครับนี่ Fortuner แล้วอาจจะสังเกตง่ายๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมเปิดอันนี้นิดนึงนะครับ ดูความ เก็บสัมภาระ อ่านะครับ กดทีเดียวนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ก็เป็นประตูหลังเนี่ยไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นไงมั่งครับ ก็อันนี้เป็น ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยมีสัมภาระเยอะนะครับ ก็คือผู้โดยสารเนี่ยก็คือนั่งตอนหน้าสองท่าน แล้วก็ตอนหลังเนี่ยอาจจะได้สามท่านนะครับ ถ้าเล็กๆเหมาะสำหรับเด็ก แล้วก็ของเนี่ยเหมาะสำหรับวางไปเที่ยวเลยนะครับ ก็จะมีสัมภาระ หรือว่าอยากจะ ไปกันอีกเพิ่มเข้ามาอีกสองคนก็เบาะด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยครับก็ยังรองรับลูกค้าอยู่นะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าเบาะด้านหลังเนี่ยจะเหมาะสำหรับเด็กเล็กๆนิดนึงอะนะครับนี่โตโยต้าเขาก็ยังใส่ใจนะครับ และที่สำคัญนะฮะอ่านี่เป็นไงแอร์แถวที่สามก็มีให้นะครับ ขาดไม่ได้เลยไปไกลๆตอนหลังเนี่ยเพราะรถเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับ ถ้าไม่มีแอร์ตอนที่สามช่วยเนี่ยผมว่าคนข้างหลังเนี่ยอาจจะ แหมกังวลนะครับว่าจะร้อนหรือเปล่าไม่อยากจะนั่งนะฮะต้องบอกเลยว่าแอร์ในสามตอนเย็นทั่วคันแน่ๆนะฮะสั่งการจากด้านหน้าได้เลยนะครับ นี่เป็นไงครับของเราเนี่ยโชว์รูมนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับระหว่างจรัญสนิทวงศ์แปดสิบเก้าหรือเก้าสิบเอ็ดนะครับนี่ต้องบอกเลยว่า ออยู่ใกล้ๆกับสถานีบางอ้อไม่ไกลไม่ไกลเลยนะฮะสำหรับลูกค้าฝั่งธนเนี่ยก็มาได้เลยนะครับแหม ชอบตรงไหนเป็นพิเศษไหมครับ เดี๋ยวผมจะได้พาไปชมเลยนะฮะ อยากอยากให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเป็นเจ้าของหรือว่าจะแวะมาเยี่ยมเยียนกันก็ได้นะครับเข้ามาดูเข้ามาทำความรู้จักกันของเราเนี่ย Admire เนี่ย ยินดีบริการแล้วก็ต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับผม โอเคนี่เดี๋ยวผมปิดให้ดูนะครับนี่ครับกดนี่แค่ตัวนี้ครับแค่ปลายสัมผัสครับคือเหมาะสำหรับคือรถรุ่นนี้ผมผมพูดได้เลยว่าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงใช้หรือว่าผู้ชายใช้เพราะส่วนมากเนี่ยผู้หญิงอ่ะ ก็ใช้นะครับรุ่นนี้ครับแล้วก็ Toyota เนี่ยเขาดีไซน์มาให้กับฝาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นไฟฟ้าต้องบอกเลยว่าใช้งานง่ายแล้วก็กดปิดเนี่ยง่ายเลยนะฮะ นี่ ฮะ เป็นไงเดี๋ยวผมขออนุญาตพาวนรอบคันอีกอีกอีกสักเที่ยวหนึ่งนะครับเผื่อ เพื่อนๆหรือว่าลูกค้านะครับเข้ามาชมไม่ทันนะครับไม่รู้ว่าสีเนี่ย เงายังไงนะฮะนี่เงาอย่างนี้เลยนะครับอันนี้เราต้องขอบอกเลยว่ายังไม่ได้เคลือบแก้วนะครับ แต่ว่าเรามีเคลือบแก้วให้เต็มระบบนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อกับเราเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เลยคือออกจากเราอะนะครับลูกค้านับหนึ่งได้เลยนะฮะ แล้วก็ถ้ามีใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อให้นะครับก็คือเบอร์เนี่ย จะอยู่ด้านล่างเลยนะฮะเอก็จะมี พนักงานก็คือเป็นพี่แอดมินของเราที่น่ารักของเราอยากรู้ว่าเสียงน่ารักยังไงโทรมานะครับหลายท่านเนี่ยเข้ามาเนี่ยต้องบอกเลยว่าประทับใจมากๆ <laughs> นะครับผม
ไลน์ครับผม
อ๋อ ไลน์ นะครับ ไลน์ เอ่อช่องทางการติดต่อ ไลน์ เนี่ยก็จะมี ไลน์ แอดนะครับก็คือ admirecar Channel นะครับนี่คือของ YouTube นะครับแล้วก็ แอด ไลน์ อ่า
แอดไมคา
admire admirecar แอด แล้วก็ admirecar นะครับก็คือช่องทางการติดต่อของเราแล้วก็ เฟซบุ๊กก็ admire นะครับมาได้เลยเราจะมีสามช่องทางหลักๆหมายถึงว่าสื่อแล้วก็จะมีวันทูคาด้วยอันนี้รถเนี่ยสามารถลงวันทูคาขายได้ด้วยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาของเราเนี่ยต้องบอกเลยลูกค้าจากต่างจังหวัดเนี่ยก็เยอะนะครับไม่ใช่ว่าแค่กรุงเทพอย่างเดียวนะครับสัญญาการเซ็นสัญญาหรือว่าการอนุมัติไฟแนนซ์เนี่ยขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะครับแต่ทางเราอ่ะหรือผู้จัดการเรานะครับยินดีช่วยลูกค้าเต็มที่อยากให้ลูกค้าเนี่ยได้รถไปใช้แล้วผมเนี่ยก็อยากให้ลูกค้าได้ไปใช้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเคลือบแก้วเคลือบแก้วผมบอกเลยว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายวันนี้มีลูกค้าโทรเข้ามาเหมือนกันนะครับคือทำไม่ทันแต่เราล็อกคิวได้นะครับ
จองไว้ได้
ใช่จองต้องต้องบอกเลยว่าจองได้เราลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับเรา อยากให้ลูกค้าเนี่ย เหมาะสำหรับลูกค้าที่รักรถนิดนึงนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยต้องบอกเลยว่าเริ่มต้นแค่ ห้าพันห้าร้อย นะฮะไม่แพงเลย
มามาทำหลังสงกรานต์ก็ได้ครับแบบ ไปโดนแป้งหรืออะไรมาเราล้างทำความสะอาดให้หมดแล้วก็เคลือบแก้วให้ใหม่เลย
ใช่เราล้างทำความสะอาดให้อย่างพี่ตากล้องผมบอกเลยนะฮะเราล้างทำความสะอาดให้เหมือนว่าคราบแป้งคราบอะไรอย่างเงี้ยครับมาเลยไม่ต้องล้างเดี๋ยวเรา take care ให้อย่างดีนะครับ ผมนะครับซันขอบอกราคาอีกนิดนึงนี่ราคาผมลืมวันนี้ผมลืมนะครับอ่าราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น นะครับนี่แล้วก็พิเศษครับดาวหนึ่งแสนกับอีก สี่พัน เองต้องบอกเลยว่า ไม่มากเลยนะครับสำหรับรถปี หนึ่งห้านะฮะและเลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน เองนะครับลูกค้าเนี่ยมีประวัติเช็ครถตลอดเลยนะครับใครที่สนใจหรือว่าอะไรเนี่ย มีเบอร์ติดต่อให้มือผมสั่นนิดนึงนะครับ <laughs> เป็นไงครับต้องบอกเลยว่าน่าสนใจจริงๆนะครับผมนะครับขอจบการรีวิวเจ้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ นะครับตัวนี้ตัว V ต้องบอกเลยปี สองพันสิบห้า เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดผมซันยินดีน้อมรับคำติชมนะครับครับวันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับ